ยายนัสจะสิพาข่อยไปไสนี่ยาย
เอากะพามาเสียหญ้าล่ะ
หญ้าหยังคะ
หญ้าสวนกล้วยบ่เห็นตินี่
มันคือว่าพากูมาลำ
กะลำปานนี่ล่ะ
ลำหยังเนี่ย
ลำบาก มา โอ้ยหามึงจะเว้าหลาย
เป็นหยัง
ฟ้าวเฮ็ดแม่สิมาก่อน
แม่ชวาลาสิมาสิว่า
เทื่อลาวมาฮอดลาวสิว่างานเฮาบ่ได้
แต่ว่าคันลาวมา คันลาวมากูมา
คันลาว
กูก็นั่ง
คันลาวหนีแล้วมึงก็นั่งเตะเสเบิดมื้อเบิดเว็น
เดี๋ยวข้าง เอา มึงคือว่าขาดมันเสียเนี่ย
เอาจกมาสอ มึงเป็นคนเสียแล้ว
เอาปากมึงนั่นน่ะเสีย อีปอบมึง ปากมึงคงก็จก
ฟังความ คันบ่ฟังความแล้วหนี
หนีไปไส
หนีไปบ้านมึงพุ้น
บ่มีเมีย แม่ว่าลาวจกสา ลาวจกมานี่
เออ ได้ยินข่าวว่าซั่น แล้วคือจังจกอยู่ทางพุ้นไง
ทางใด
พุ้น
เอาสัก
ไปเบิ่ง
ไป สายจะเข้า
จะเข้า
บอกว่าเขาเสียหญ้าบ่แล้ว
สร้างแล้วเบิ่งน้องสาซะก่อน
บ่อยู่แล้ว เบิ่งนั่นเบิ่งนี่
ได้หยัง
เฮ็ดหยังพี่
พูดหา
โอ้ย
เอา เฮ็ดคู่สา นี่เด้สา
เฮ็ดหยังออก บ่ได้เฮ็ดหยัง
ปั้นคู่ครับ
ไอ้นั่น
นี่ล่ะสาที่เพิ่นจกมื้อวาน
มันเลิกอะไรเนี่ยนะสาเนี่ย
มึงจะฮู้ติ เออ ลงไปเบิ่ง
ว้าย อีปอบซัวใส่ ผู้ใดมาดึงกู
โอ้โห ไปบาดนี่มันเลิกซ้ำใด
กูฮู้แล้วเอ้ย เราความเลิก แต่ว่าเขาจะว่าสิเลี้ยงปลาหยังไปนั่นเนาะ
ไปถามแม่เบิ่ง
เอาผู้ชายตัวนี้
เอา ส่วนกูไม่เวลากูขาดสามขาดมาได้
สาม
สร้างเขาไปหาว่าสิเฮ็ดสากับบ่เฮ็ดสาใหญ่
สาหน่อย
ไปหาแม่ แม่ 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 แม่เฮ็ดหยังนะครับ
ซอยฟางให้อีเฟียงมัดพวง
เอา
ซอยฟางให้อีพวงมัดเฟือง อ๋อ แม่เว้าหลง
แม่ อันสานี่สิเลี้ยงปลาอีหยัง คือได้ยินข่าวว่าแม่สิเลี้ยงปลา
สาธุกันปั้นสุกขึ้นว่าสิเลี้ยงปลาหยัง
เอ้า แม่สิเลี้ยงปลาวาฬติ
ปลาวาฬพ่อมึง
ปลาวาฬตายบ่ บ่มี มัน
เลี้ยงปลาดุก
ปลาดุก
ปลาวาฬตั้งแต่เอาลงไปนี่มันก็คักกว่าตัวสา
เฮ็ดเว้าไปทั่วทีปทั่วแดน
อีนี่จะแม่นมันเว้าไปทั่วเนาะ มันอยู่นำทะเลพุ้นตัวปลาวาฬ ไผสิไปเอามันมาได้
บ่ได้ใส่รถ
สูเฮ็ดหยังอะ สูก็บ่ไปหดบักพริกซอยนี่
เอา เขาว่าพากันเสียหญ้าทางพุ้นก็เลยว่า
โอ้ย ไปหดบักพริกซอยมันก่อน พุ้นน่ะ ฟองเบฟองไห้อยู่พุ้นน่ะ
โอ้ย เด็กกะเสียหญ้า เด็กกะหดบักพริก
เอ้า จังซั่นล่ะ มันลำบาก ฮู้จักบ่ เกิดเป็นคน
แม่อย่าพึ่งแม่
แม่หยัง
ไอ้ถามนี่เถาะ
ถามนี่หยัง
อันคือว่าเอิ้นอันผมมาลำแหม
เอา ลำจังได๋ เดี๋ยวนี้คนเขาบ่ให้ลำ
เอา หรือว่าลำ ลำแล้วป้าไม่เห็นบักพริกว่าซั่น โอ้ย บ่สวง
มันก็ไปหาลำนำท่งนาสักทีบ่มีผู้จ้าง
ผู้ใดสิจ้างไปลำอยู่ท่งนา
มันคาโควิด เพิ่นบ่ให้ลำ วันที่ 29 จังลำนี่ล่ะ
โอเค โอเค ซั่นแม่
เอิ้นบักกันเชียด เอิ้นแม่มันนี่ล่ะ
ครับ นี่แหละครับ คือวิถีชีวิตความเป็นอยู่ของลูกหลานรัตนศิลป์อินตาไทยราษฎร์ ช่วงพักวงนะครับผม ช่วงปิดงาน จะได้ก็ขอฝากพี่น้องแฟนคลับแฟนเพลงหมอลำรัตนศิลป์อินตาไทยราษฎร์ ไว้อ้อมจิตอ้อมใจ ซอยกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยเด้อครับผม ขอบคุณครับ